มาเที่ยววัดสุวรรณดารารามกันนะคะ บรรยากาศสวยงามมากค่ะ พระข้างในก็สวยสวยเด้พี่น้อง เที่ยววัดทำบุญกันนะคะ โบสถ์นี่คือ ท้องเหมือนท้องเรือเลยเด้อ แอ่นเหมือนท้องเรือเลยค่ะ สวยงามค่ะ ต้นนี้พระศรีมหาโพธิ์เด้อ พระศรีมหาโพธิ์ ภาพจิตรกรรมฝาผนังนี่สวยงามมากเลยนะคะข้างใน สวยจริงๆ บอกเลยว่าสวยจริง สวยจริง สวยจังนะคะ มุมนี้ก็สวย ถ่ายบรรยากาศนิดหน่อยนิดหน่อย เดี๋ยวพาไปขอขมากรรม จะมีที่ขอขมากรรมนะคะ ขอขมากรรม เดี๋ยวยายพาขอขมากรรมแป๊บหนึ่ง ตั้งนะโมสามจบนะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพัง อะปะราทังคะมะทะเมภันเต อุกาสะทวารันตะเยนะ กะตังพะ สัพพังอะปาราทังคะมะทะเมภันเต อุกาสะคะมามิภันเต ข้าพเจ้านางธนิดาชัยคำพา ขอขมากรรมแด่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดาครูอาจารย์ผู้มีพระคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก และข้าพเจ้าขอถอนคำอธิษฐานต่างๆ ตั้งแต่อดีตกาลจนถึงกาลปัจจุบันขอท่านทั้งหลาย ได้โปรดอโหสิกรรมและคืนคำอธิษฐานต่างๆ ให้แก่ข้าพเจ้าเพื่อประโยชน์และความสุขของข้าพเจ้าตลอดกาลนานเทอญ สาธุ สาธุ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ต้นศรีมหาโพธิ์นะคะ ยายขี้เกียจถอดรองเท้าขึ้นไปในโบสถ์อีก แต่ในโบสถ์สวยสวยสวยมากเลย สวยจริงๆ โบสถ์นี้ก็สวยค่ะ พาขึ้นโบสถ์นี้ดีกว่า พาขึ้นโบสถ์นี้นะคะ อนุโมทนาบุญสาธุด้วยกันนะคะ ยายพามาวัด สุวรรณดารารามอยุธยาเด้อ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในนะคะ ขอบคุณนะคะ เมื่อกี้ยายเข้ามาถ่ายคลิปแล้วล่ะ <laughs> เข้ามาถ่ายคลิปรอบหนึ่งแล้วค่ะ แต่ยายตื่นเต้นอยากให้มาดูด้วยกัน ภาพจิตรกรรมฝาผนังก็จะสวยงามประมาณนี้นะคะ สวยงาม Amazing มากเลย Amazing ยายไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเด้อพี่น้องเอ้ย ไหว้พระขอพรกันค่ะ สวยจริงๆสวยแท้ สวยแท้ ยายนิด สวัสดีค่ะ มาอยุธยาค่ะ มาวัดอยุธยา วัดสุวรรณดารา ราม งามงามอีหลียายนิดงามค่ะ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา สวยสวย ภาพจิตรกรรมฝาผนังก็งามงาม คุณนะ เลิฟหนึ่งขอบคุณค่ะ ขอบคุณเลิฟหนึ่งค่ะ ถ่ายคลิปไปแล้ว คุณเอกถ่ายคลิปอยู่กันเลยมันไล่ ไล่ล่อ สิบนาทีกันยังดี ขอบคุณค่ะ สวยปะสวยเนาะ วัดหลวงค่ะ วัดหลวง ขอบคุณมากมายนะคะยายนิดจะ จิตรกรรมฝาผนังก็สวยค่ะ จิตรกรรมฝาผนังก็สวย ลมเย็นดี ลมมันเย็น สาธุค่ะ สาธุค่ะ ไลฟ์รอคุณเอก โบสถ์นั้นก็สวยค่ะ โบสถ์นั้นก็สวย โบสถ์นี่คือ เหมือนท้องเรือเลยนะเนี่ย เหมือนท้องเรือเด้อนี่ ฐานโบสถ์นี่ ฐานโบสถ์เป็นท้องเรือโบราณเลยค่ะ แป๊บหนึ่งนะ ใส่รองเท้าก่อน <laughs> ใส่รองเท้าก่อนพี่น้อง ฝั่งนี้ก็สวย ฝั่งนี้ก็สวย สวยไหมสวยอยู่เด้เนาะ ภาพก็สวยแท้ <laughs> คุณเอกถ่ายคลิป คุณเอกถ่ายคลิป ขอบคุณนะคะ <laughs> กราบบูชาพระบรมสารีริกธาตุ สารีริกธาตุเด้อนี่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะยายนิด ปวดแขนไหมพี่น้อง ปวดแขนได้ถ่ายคลิปว่าได้ปานใด <laughs> ปวดเงาแขน ปวดเงาแขน โบสถ์ตรงนี้ก็สวยอยู่ ขี้เกียจถอดรองเท้าแล้ว พอรัชกาลที่หนึ่งว่าซ่าน อ่ะอยู่มุมนี้ละพี่น้อง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ รัชกาลที่หนึ่งว่าสันโบสถ์นี่ รัชกาลของรอหนึ่งว่าซ่าน ท้องนี่เหมือนท้องเรือเลยนะ แอ่นเหมือนท้องเรือเลย ขอบคุณค่ะยายนิด ขอบคุณทุกเลย เอาตะกล้องอันตัวใหม่มากก็เลยบ่ได้เอาขากล้องตัวเก่ามา หนักมันหนัก เอาตัวนี้มาถ่ายคลิปอ่ะก็เลยถือตัวนี้มา ประตูโทรศัพท์ที่จะมาขึ้นไล่บ่บ่มีขา บ่มีขาตั้งกล้อง เสมาคู่นะคะ เสมาคู่ก็คือ วัดหลวงค่ะ เป็นวัดหลวงเนาะ ก็จะเรียกว่าวัดหลวง ถ้าเสมาคู่ วัดสุวรรณดาราราม ราชวรวิหาร สาธุครับ สาธุครับ สาธุครับด้วยกันครับ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันครับ วัดที่อยุธยาค่ะ วันนี้ยายมาอยุธยา พาคุณยายมาทำบุญที่อยุธยาค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ คุณปราโมทขอบคุณค่ะ คุณปราโมทขอบคุณนะคะ ธรรมชาติมากเลยค่ะ ธรรมชาติสวยงาม เจดีย์สีขาวคือที่เก็บสารีริกธาตุนะคะ สารีริกธาตุ ญาติเป็นคือยายนิดอยู่แต่อันที่ว่าปวดไหล่ปวดไหล่ อันยกโทรศัพท์ยกอันนี้ด้านนี้หลายบ่ได้บ่ <laughs> เจ็บแฮง กรณีถ่ายภาพ ไปหาคุณยายค่ะ
กลับไปเหรอ
ยังค่ะ
โชคดีปีใหม่
ค่ะ
มาจากไหนกรุงเทพเหรอ
จ้า
เที่ยวมรดกโลกวะเปล่า
<laughs> ไปมาเรื่อย
ไม่ควรแนะนำให้ไปรถติดหนูเห็นกับตาเลยคุณแม่เมื่อคืนรถติด
ๆ อืม
เขาให้ตำรวจมาช่วยตำรวจก็ไม่มารถก็ติดคาอยู่งั้นอ่ะ
เอา <laughs> ช่วงนี้มีงานไง
ไม่ช่วยหนูซื้อบ้างแม่
เออ ช่วงนี้มีงาน
แม่ช่วยซื้อบ้างไหม
ฮะ
ช่วยซื้อ
ไม่ได้เอาตังค์ลงรถ <laughs> ไม่ได้เอาตังค์ลงรถเลย ถือแต่โทรศัพท์มา ยายรออยู่นี่นะคะ หาหม่องนั่งก่อนพี่น้อง หาที่นั่งก่อน หาที่นั่งก่อนค่ะ เสียงดัง รถเสียงดัง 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 เป็นใจอันเป็นอีหยังก่อ มันปวดเนาะ บึงน้องบึงสาวลาวสวัสดีค่ะน้องบึงจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าคุณเอกมาแล้วคุณเอกมาแล้วเดี๋ยวยายขออนุญาตลงไลฟ์เพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกพลังรักนะคะขอบคุณน้องบึงขอบคุณยายนิดนะคะ ขอบคุณคุณ ประวิทย์ด้วยนะคะขอบคุณทุกพลังรักพลังบวกที่มอบให้ยายเลย เดี๋ยวยายจะไปแล้วค่ำแล้วค่ำแล้วคุณเอกถ่ายคลิปเสร็จแล้วนะคะพี่น้อง จ้าบ๊ายบายค่ะไปละ
ก็จะมาชมเรื่องราว ก็ ก็ภาพ ของ วัดมีสุขต้องบอกว่า ควรค่าแก่การเรียนรู้
เก่งคุณเอกเก่งบ๊ายบาย <laughs> คุณเอกเก่งเดี๋ยวให้เราขึ้นรถกันบ๊ายบาย
นะครับ แล้วก็ ความร่วมนะครับเพื่อให้ของของนะครับต้องมีด้วยครับ